ศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน องค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่น และเทศบาลตำบลนิเวศ ได้ร่วมกันบริหารจัดการ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกัน โดยใช้ทรัพยากรบุคคลอุปกรณ์ร่วมกัน ภายใต้อาณาเขต หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร ประชากรกว่าแสนคน โครงสร้างการบริหารจัดการสาธารณภัยที่ปรึกษาท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด กรรมการบริหารศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัยประกอบด้วย นายบรรจงโคสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานคณะกรรมการ มีนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย เป็นรองประธานคณะกรรมการ กรรมการที่มาจากตัวแทนภาคประชาชน โดยการคัดเลือกจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ประธานคณะกรรมการประสานงาน ศูนย์อปพร จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นเลขานุการ และปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นภาคีเครือข่าย เป็นผู้ช่วยเลขานุการ สรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ มาตรการลดปัจจัยความเสี่ยงจากสาธารณภัย โดยอาศัยการถอดบทเรียนจากสาธารณภัยที่ผ่านมา การฝึกอบรมป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การฝึกอบรมจัดตั้งอปพร การตรวจถังเคมีดับเพลิง การตรวจท่อทานประปาดับเพลิง การตรวจแนะนำการป้องกันและระงับอัคคีภัยสถานประกอบกิจการ การจัดระบบป้องกันน้ำท่วมในเขตเมือง การจัดหาวัสดุคุรุภัณฑ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เกิดความปลอดภัยในการออกเผชิญเหตุ และมีเครื่องมือจัดการสาธารณภัย สรุปผลการออกระงับเหตุสาธารณภัย เหตุอัคคีภัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง เหตุอุทกภัย หกสิบห้า ครั้ง เหตุวาตภัย สี่สิบเก้า ครั้ง ภัยแล้ง จำนวน สามร้อยสิบเอ็ด ครั้ง และการออกระงับเหตุภัยอื่นๆ เช่น จับสัตว์อันตราย และคำร้องขอจากประชาชน หกร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง ศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัย ได้พัฒนาอาคารสถานที่และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมที่มีมาตรฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ของศูนย์และประชาชนทั่วไป ห้องประชุมพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับการฝึกอบรม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน และการประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายประสานงาน อาคารฝึกอบรม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอาคารสูง อาคารฝึกอบรม การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยใต้น้ำ อาคารโรงจอดรถดับเพลิง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ถอดบทเรียนความสำคัญของศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัย และสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร เข้าศึกษาดูงาน เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ใช้เป็นต้นแบบของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ จากการมุ่งมั่นพัฒนางานตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา เราได้รับรางวัลจำนวน ยี่สิบแปด รางวัล นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัย ได้สร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ และการประสานงานกับต่างประเทศ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดทำบริการสาธารณะได้หลากหลาย สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่มีมากขึ้น โดยขยายขอบเขตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง โดยมีเป้าหมายให้เมืองร้อยเอ็ด คือ เมืองแห่งความปลอดภัย ประชาชนอยู่ดีมีสุข